ทุกข์คลายได้ ถ้ารู้จักปล่อยวาง เมื่อความทุกข์หรือความไม่พอใจเกิดขึ้น วิธีป้องกันไม่ให้มันลุกลาม หรือหมักหมมจนกลายเป็นอารมณ์เรื้อรัง ที่เป็นพิษต่อชีวิตของเรา ก็คือการไม่เก็บเอามาคิดย้ำซ้ำทวน หรือหวนกลับไปนึกถึงบ่อยๆ จนถอนไม่ได้ ยิ่งคิดก็ยิ่งถลำลึกในอารมณ์ และทำให้อารมณ์มีพลังดึงดูด จนหลุดออกมาได้ยากขึ้นเรื่อยๆ เหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่พอใจนั้น ส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวในอดีต ที่ไม่อาจแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงได้ การครุ่นคิดถึงมัน เพียงเพราะใจอยากคิดนั้น ย่อมไม่มีประโยชน์อะไร กลับจะเป็นโทษด้วยซ้ำ เว้นเสียแต่ว่า ต้องการทบทวนเพื่อสรุปหาบทเรียน หรือทำความเข้าใจกับมันให้ถ่องแท้ แม้กระนั้นก็ต้องระวังไม่ให้ตกลงหลุมอารมณ์โดยไม่รู้ตัว พูดง่ายๆคือ ต้องรู้จักปล่อยวาง เชื่อหรือไม่ว่า ตัวการสำคัญที่ทำให้คนเราทุกข์อย่างยิ่งนั้น อยู่ที่ใจซึ่งปล่อยวางไม่เป็นต่างหาก หาได้อยู่ที่คนอื่น หรือเหตุการณ์ภายนอกไม่ แม้จะมีอะไรมากระทบอย่างแรง แต่ถ้าใจรู้จักปล่อยวาง มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ ในทางตรงข้าม แม้เหตุร้ายจะผ่านไปนานแล้ว แต่ถ้าใจยังยึดไว้อย่างเหนียวแน่น ก็เหมือนกับตกอยู่ท่ามกลางกองไฟ หญิงผู้หนึ่งได้พบความจริงว่า ชายซึ่งครองคู่อยู่ด้วยกันมากว่าสิบปีนั้น ไม่ซื่อสัตย์ต่อเธอ เธอโมโหและเครียดแค้นมาก แม้จะแยกทางจากเขามาหลายเดือนแล้ว แต่ทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้ ก็ร้อนรุ่มขึ้นมาทันที เธอจึงหันเข้าหาสมาธิภาวนา แต่ไม่วายกลับไปขุดเรื่องเก่ามาเผารนจิตใจไม่หยุดหย่อน หาความสุขไม่ได้เลย แม้รอบตัวจะสงบเย็นก็ตาม แต่แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับเธอ ตอนนั้นเธอกำลังเดินจงกรม เอามือทั้งสองข้างประสานกันที่ท้องน้อย หลังจากเดินนานนับชั่วโมง เธอรู้สึกเมื่อย จึงปล่อยมือลง ทันทีที่ปล่อยมือ กายก็รู้สึกสบาย เธอได้คิดขึ้นมาโดยพลันว่า แค่ปล่อย เราก็ไม่ทุกข์อีกต่อไป และแล้วเธอก็รู้สึกผ่อนคลาย และสบายใจอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เพราะชั่วขณะนั้นเอง เธอได้ระลึกว่า ที่ยังทุกข์ทรมานไม่เลิกรา เพราะใจยังติดยึดกับเรื่องร้ายในอดีต วินาทีนั้น เธอได้ปล่อยมันออกไปจากจิตใจอย่างสิ้นเชิง แล้วน้ำตาก็รินไหลออกมาด้วยความปิติ